สวัสดีครับ เด็กๆทุกคนและผู้ชมทุกท่าน Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันดี จะกินขนมอะไรอร่อยๆมาดูกันได้เลยครับ แอนแอนขนมจากเซเว่นขนมแถมตุ๊กตุนหุ่นฮีโร่นะครับผมจากบริษัท Apex Food นะครับ เป็นขนมเม็ดอมรสโกโก้เคลือบสีต่างๆ น้ำหนักสุทธิ 3 กรัมโอเคครับ รูปการ์ตูนสวยงามเลยนะครับผม รูปการ์ตูนหุ่นยนต์นะครับ มาดูด้านหลังกล่องกันดีกว่าว่าเป็นแบบไหนนะครับ ด้านหลังกล่องก็จะเป็นรูปตุ๊กตุนนะหุ่นฮีโร่นะครับผมที่จะแถมมาให้กับของขนมเม็ดอมรสโกโก้นะครับผมดูมีรูปหลายแบบเลยนะครับ อันนี้เป็นการ์ตูนของญี่ปุ่นนะครับผมชื่อมาจากเรื่องยูชะนะครับยูชะซีรีส์ก็เป็นพวกหุ่นผู้กล้านะต่างๆนะครับผมก็จะมีหลายเรื่องนะมีหลายหุ่นมีหลายแบบนะครับผมมาดูวิธีการเล่นกันดีกว่านะครับ แกะชิ้นส่วนตามลำดับหมายเลขที่ระบุบนแผงหุ่นนะครับ จากหมายเลขน้อยไปหามาก และนำมาประกอบให้เป็นตัวหุ่นนะฮะอันนี้มีคำเตือนนะครับคำเตือนของเล่นห้ามนำเข้าปาก ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปี เพราะอาจเป็นอันตรายนะครับน้องคุณหนูที่อายุต่ำกว่า 3 ปีอย่าซื้อมาเล่นนะคุณพ่อคุณแม่ก็อย่าซื้อให้เด็กอายุต่ำกว่า 3 ปีเล่นนะครับเล่นไม่ได้เป็นอันตรายนะครับผมมาดูเราจะซื้อของเล่นของกินก็ต้องดูที่สำคัญก็คือวันผลิตนะครับ แล้วก็วันหมดอายุนะครับ มาดูวันอันนี้ผลิตเมื่อวันที่ 15 เดือน 2 ปี 2020 นะครับหมดอายุวันที่ 15 เดือน 2 ปี 2021 นะครับที่สำคัญก็คือต้องมีเครื่องหมายอย.นะครับมาตรฐานอาหารและยาและเครื่องหมายอุตสาหกรรมแสดงว่าของเล่นชิ้นนี้ปลอดภัยตามมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ มีเครื่องหมายตามหลักศาสนาอิสลามนะซึ่งถูกต้องไม่ผิดกฎศาสนานะครับซื้อมาเล่นซื้อมาทานได้นะครับผมสำหรับเด็กๆนะครับ มาดูกันหน้าบ่าหน้ากล่องเป็นแบบไหนอ้อก็เป็นที่เป็นรูปการ์ตูนนะครับเนี่ยรูปการ์ตูนอ่ะมาดูอันนี้เป็นของเล่นที่ผลิตมานานแล้วนะครับมานานมากๆ แล้วก็เป็นขนมที่ผลิตมาตั้งแต่20 กว่าปีแล้วนะครับผมนะพวกเล่นชุดนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบให้ดูนะของเล่นรุ่นเก่าเมื่อปีที่แล้วนะครับผมเป็นของเล่นรุ่นเก่าเมื่อปีที่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นปีที่แล้วก็ผลิตเมื่อนะครับวันที่ 24 นะครับ เดือน 12 นะ ปี 2018 เลยนะครับผมหมดอายุวันที่ 12หมดอายุวันที่ 24 เดือน 12 ปี 2019 นะครับเห็นไหมครับว่ามีการผลิตมาอย่างยาวนานและต่อด้วยนะครับ มาดูอีกรุ่นนึงนะครับผมจะให้ดูนะมีอันนี้ยกตัวอย่างมา3รุ่นนะครับผมนี่นะครับอันนี้ผลิตเมื่อวันที่ 9 เดือน 5 ปี 2018 อันนี้เป็นรุ่นต้นปีของเมื่อปีที่แล้วนะครับ หมดอายุวันที่ 9 เดือน 5 ปี 2519 นะครับผมนะฮะ มีการผลิต ทำมาอย่างต่อเนื่องมายาวนาน กว่า 20 ปีนะครับดูด้านหลังกล่องกันนะครับผมจะเห็นว่า มีการแถมของเล่นรูปหุ่นตุ๊กตุ่นหุ่นยนต์พวกนี้นะครับ จะ ค่อนข้างจะต่างกันนะครับแล้วก็บางแบบก็ซ้ำกันบ้างนะครับดูที่กล่องดีกว่า นะครับนะฮะบางแบบก็จะซ้ำกันบ้างแล้วก็ต่างกันบ้างนะครับตามแล้วแต่ละรุ่นแต่ละที่สมัยที่เขาผลิตนะครับผม อันนี้ให้ดูคร่าวๆว่าเนี่ยมีการผลิตมาอย่างต่อเนื่องนะครับกว่า 20 กว่าปีแล้วครับผม ซื้อได้ตามเซเว่นกล่องละ9 บาทเองครับผมกล่องละ9 บาทเองครับ เดี๋ยวเรามาดู ด้านในกล่องกันดีกว่านะครับว่าหุ่นยนต์จะเป็นแบบไหน ขนม อมรสโกโก้ เป็นแบบไหนอร่อยไหมนะครับ ผมก็จะแกะกล่องให้ดูเลยครับผม <coughs> แกะกล่องก็คือมีดตัดตรงด้านนี้นะครับมันมีเทปใสแปะอยู่นะครับ ครับนะปึ๊บแล้วก็แกะออกมานะครับ โอ้โหเป็นหุ่นตัวสีแดงแล้วนะครับปิ๊ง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 อะไรเอ่ย ครับ โอ้มีขนมมาด้วยนะครับ โอ้โห อันนี้รุ่นไหนเอ่ยรุ่นไหนเอ่ย โอ้รุ่นตัวสีแดงด้านนี้เลยนะครับ นี่ตัวสีแดงตรงมุมนี้นะครับเนี่ยท่าทางจะมีปีกเหมือนกันนะครับนะฮะ มีปีกเหมือนกันเลยนะครับผมนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาเล่นนะครับเล่นก็คือแกะเล่นตามชิ้นส่วนที่เขาแนะนำมานะครับผม เดี๋ยวผมก็จะแกะเล่นให้ดูนะครับว่าประกอบแบบไหน การประกอบหุ่นยนต์เล่นเล็กๆน้อยๆของเด็กนะครับช่วยในการฝึกสมาธิ และเป็นการทำงานตามขั้นตอนนะครับ ฝึกสมาธิทำให้เด็กเป็นคนอารมณ์ดีใจเย็นนะครับไม่ทำอะไรรีบร้อนนะครับผมนะครับ ดูกันเลย ครับ ยาก นะก็ติดมาแน่นหนาดี เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ได้เป็นชิ้นเป็นตัวแล้วนะครับนี่นะครับ แยกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบดูนะครับว่าทำแบบไหนนะครับ ตอนแรกก็ เอาตัวขึ้นมาก่อนนะครับตัวอะไรครับตัวหุ่นนะครับนี่ฮะจะเป็นด้านหน้านะครับเป็นด้านหน้าหุ่น เป็นด้านหลังหุ่นไม่ได้ด้านหลังหุ่นนะครับเสร็จแล้วเราก็มาใส่แขนนะครับใส่แขนไปก่อนนะครับ ใส่แขนนะครับหนึ่งข้างอันนี้ก็แสนอีกข้างหนึ่ง จะใส่ด้านไหนกันก็ได้นะครับ ครับสองข้าง ต่อไปใส่ ขานะครับใส่ขา ครับใส่ขา ต่อไปก็ใส่ขาอีกข้างหนึ่ง ครับ ปุ่มมันเล็กนะครับค่อนข้างหลุดง่ายนะครับต้องฝึกใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับนะฮะก็จะได้หุ่นเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับนะฮะแต่แล้วเราก็เอาตัวตรงกลางแปะไปเลยครับนี่แปะ ไป นี่เห็นไหมครับกดให้แน่นๆเลยครับกดให้แน่นๆ กดให้แน่นๆเลย นะนี่ ได้แล้วหุ่นหนึ่งตัวประกอบง่ายมากครับใส่แขนใส่ขาแค่นั้นเองก็จบนะครับต่อไปมีปีกนะครับเราก็จะใส่ปีกนะครับ เอาปีกขึ้นมาเลยนะครับ ปีกมาเลยนี่ ปีกก็กดไปลงรูด้านหลังครับกดให้แน่นๆเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ต่อไปก็ปีกอีกหนึ่งข้างนะครับปีกอีกหนึ่งข้างนะครับ ปีกหนึ่งข้างก็ปึ๊บ กดให้แน่นๆเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้กาวนะครับ ก็จะติดยากนิดนึง ถ้าใช้กาวก็จะติดแน่นหน่อยครับ นะฮะ ไม่ต้องรีบนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับโอเคฮะถ้าเรารู้สึกแน่นแล้วก็พอแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับนี่ ก็จะได้หุ่นมาหนึ่งตัวนะครับ ใกล้นะครับ นี่นะครับมาละนะฮะ ได้หุ่นหนึ่งตัวแล้วนะครับ ต่อไปก็จะมีอาวุธนะครับอาวุธก็จะมี นี่นะครับอันนี้เป็นหอกนะครับหอกนะครับหอกอันนี้มันก็จะเป็นติดด้วยมีดนะครับยาวๆนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นปืนนะที่ใส่ปืนนะครับ ปืนนะฮะ เดี๋ยวก็จะเอา ปืน ด้ามปืนโอเคนะเอามาด้ามปืนมาใส่ตรงนี้นะครับเนี่ยด้ามปืนก็ เสียบไปเลยเสียบให้ตรงรูกับตรงนี้นะครับมันจะมีช่องเสียบอยู่ ครับเสียบเข้าไป นี่ครับแค่นี้เองครับก็จะได้ปืนนะครับ ตอนนี้เอามาใส่ปืนกันหน่อย นี่มันก็จะเป็นแขนมีรูนะครับตรงนี้ให้มีรูนะครับจับใส่ปืนได้ เรียบร้อยแล้วครับ เห็นนะครับ แล้วก็ใส่ถือมีด ถือดาบ ถือมีดถือหอก กดไปที่แขนนะครับ เห็นไหมครับได้แล้วฮะ ปีกจะหลุดง่ายนิดนึงเดี๋ยวใส่ปีกใหม่นะครับผม ใส่ปีกใหม่ ครับ ปีกข้างหนึ่ง นะครับ เราก็จะได้แล้วนะครับ หุ่นเทพเจ้า ตัวนี้จะชื่อว่า หุ่นเทพเจ้าทองคำโกลันนะครับ หุ่นเทพเจ้าของคำโกลันเรียบร้อยนะครับนี่สวยงามมากเลยนะครับผม ไปมาดูใกล้ๆนะครับนี่ครับใกล้ๆนะฮะ ดูด้านหน้าด้านหลังนะครับผม ครับรายละเอียดสวยดีนะครับเป็นพลาสติกแข็งนะครับผมนะฮะ เป็นของเล่นแถมขนมรุ่นเก่าด้วยนะฮะรุ่นนี้ นะฮะแต่อันนี้คงเป็นงานผลิตรุ่นใหม่ล่าสุดนะ เพิ่งเคยเห็นนะครับผมนี่นะฮะ โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาดูกินขนมกันดีกว่าดูนะครับว่าขนมอร่อยแค่ไหนนะครับผม มาเลยครับ ครับ นี่ครับขนมนะครับ ตัดออกมาเลย นี่นะครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เป็นเม็ดๆครับ นี่เป็นเม็ดๆใส่ถ้วยนะครับ โอ้โห นี่นะมีทั้งหมด อยู่1 2 3 4 5นะครับ6เม็ดนะครับ6เม็ดนี่ฮะ6เม็ดครับ6เม็ด6เม็ดนะครับเป็นขนม เม็ดอมรสโกโก้เคลือบ สีต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูครับอร่อยไหมเอ่ย แน่นอนนะครับ อร่อยมากๆครับผมนะ เด็กๆต้องชอบทานแน่เลยครับ อร่อยอยู่ครับผมหวานๆนะครับก็มีปริมาณขนาดนี้ก็ กำลังดีนะครับเพราะว่าถ้ามากไปก็เดี๋ยวกินมากแล้วก็ จะไม่ยอมกินข้าวนะครับผมนะครับ อร่อยมากๆครับ กินขนมเสร็จแล้วมาเล่นกันดีกว่า และแล้ว สัตว์ประหลาดก็โผล่ขึ้นมา ไอ้มนุษย์ทั้งหลาย เดี๋ยวข้าจะจับเจ้ากินให้หมดเลย อยู่ไหนนะมนุษย์ อุ้ยลมพัดแรงนะครับแหมบรรยากาศดีลมเย็นเย็นเย็น บรรยากาศดีนะครับ เอาละครับมาเล่นกันต่อนะครับเล่นสบายๆนะครับ นะครับ ช่วยด้วยเทพเจ้าโกลันช่วยหนูด้วย แล้วเทพเจ้าโกลันก็ได้ยินเสียงเด็กๆร้องเรียกให้ช่วยก็บินมา ครับโอ้โห ไอ้จักรลาดบังอาจมารังแกเด็กเหรอเดี๋ยวข้าจะจัดการเจ้าเอง ปืนยิง โอ้โห จุ้งจุ้งนี่โอ้โหมีฟัน นี่แหละครับโอ้ สู้กันใหญ่โอ้ยปีกหลุดแต่พระเอกเราก็ไม่ยอมแพ้นะครับถึงจะปีกขาดนะครับเราก็จัดการกับประหลาดนี่เลยเอามา เอามีดแทง โอ้โหเข้าไปได้ฟันปากปืนไม่ตายอีกปืนยิง โอ้ สัตว์ประหลาดก็ ตายลงไปเลยนะครับเห็นไหมครับ จินตนาการสำคัญกับความรู้นะครับนะฮะการทำอะไรก็แล้วแต่ครับผม ต้องใช้ ความอดทนความพยายามนะครับ ถึงแม้จะ มีอะไรขาดตกบกพร่องไปก็หัดแก้ไขไปนะครับเด็กๆนะครับและผู้ชมทุกท่านนะครับนะฮะ ตอนนี้ก็มีโรคโควิดนะครับก็ระวังรักษาตัวนะครับให้รอดพ้นจากโรคภัยนะครับผมนะฮะต่อสู้กันต่อไปนะครับ เรามี <coughs> ที่มีชีวิตที่ต้องต่อสู้นะครับผม เหมือนกับหุ่นยนต์ที่อุตส่าห์มาคุ้มครองปกป้องโลกปกป้องเด็กๆนะครับเป็นขวัญใจเด็กๆตลอดมานะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ <coughs> คลิปหน้าต่อไปจะเป็น หุ่นแบบไหนของเล่นอะไรนะครับแล้วก็จะเป็นขนมกินอร่อยๆแบบไหนนะครับ ติดตาม ชมกันได้นะครับผม <coughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ